ได้เราจะได้ได้ภาพอินเสิร์ตไปก่อน ท่านภรรยาท่านดูแลเรื่องเกี่ยวกับอาหาร
แหละก็เป็นแต่ก่อนนี้ก็เป็นกรรมการชุมชนเห็นก็ไม่ไม่ต้องไปแข่งกันหรอกเพราะว่ามันก็ต้องอาศัยว่าที่เราจะมารับเงินหลวงเนี่ย รับงานของหลวงเนี่ยคือ อย่างเงี้ยของคาวอย่างนี้นะแต่ว่าวัตถุดิบมันช่วงนี้มันแพงมากเด็กกินแล้วจะมีประโยชน์
ครับ
อ่าแล้วก็ทางฝ่ายโรงเรียนก็จะเป็นคนกำหนด
แสดงว่านายกยืนยันว่าภรรยาท่านนายกเนี่ยไม่ได้ทำกับข้าว
อ๋อไม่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 มีส่วนไม่มี
ทุกครั้งเทศบาลจะมีการเปิดประมูลให้แม่ค้า
ต้องประกาศนะฮะต้องประกาศอันนี้เป็นระเบียบอยู่แล้วและใครสนใจก็มามายื่นยื่นยื่นซื้อซองกันช่วงคือช่วงที่สมมติว่าพอได้ ได้ผู้รับจ้างเสร็จปุ๊บ ผู้รับจ้างก็ต้อง ทำ list รายชื่ออาหารว่าวันที่หนึ่งจะทำอะไร ของคาวอะไรของหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ทำลำดับมาให้กับทางโรงเรียนแต่ละแห่ง ซึ่งซึ่งแต่ละแห่งมันต่างคนต่างประมูลมันมันไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่ามันก็กรอบใหญ่ไว้เป็นรายชื่อของกรมส่งเสริมก็ส่งมาว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้มันจะได้มีคุณ คุณค่าทางอาหารเนี่ยครบ ครบตามที่เด็กๆควรจะมี แต่ว่า โรงเรียนนี้โรงเรียนหนึ่งที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีอาหารประเภทนี้โรงเรียนที่สองมัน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 ไม่เหมือนกันได้ แต่ว่า ตาม list ตามรายชื่อที่เราส่งให้โรงเรียนเนี่ย เราต้องทำตามนั้นจะมีกรณีเปลี่ยนแปลงอย่างเนี้ยอย่างที่เขาร้องกันว่า รายชื่อเป็นอย่างหนึ่ง แต่ว่า
อาหารไม่อย่าง
อาหารไปอีกอย่างหนึ่งแล้วรายชื่อส่งไปหกชิ้นอาหารเป็นแอปเปิลหนึ่งชิ้นซึ่งมัน ไอ้แค่รูปเนี่ยมัน มันถ่ายตอนไหนก็ไม่รู้ ถ่ายมารูปชิ้นเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็กับข้าวมีกระจุกเดียวเนี่ย มัน
ก็หมายถึงว่าอาหารนี่สามารถเปลี่ยนได้ทุกเวลาในในในกรณีที่ว่าของแพง
แต่สมมติสมมติว่าพรุ่งพรุ่งนี้จะทำอาหารวันนี้ต้องถ้าจะเปลี่ยนต้องแจ้งละต้องแจ้งให้ให้ให้ทางผอเขารับทราบ
ไป
อ๋อมัน ผมเอาผมว่าทุกแห่งอะไรมันก็มีปัญหาอย่างเงี้ย
ไม่ตรงปกแต่ปริมาณเหมือนเดิม
โอ้แต่ต้องถ้าอาหารนี่มันก็ต้องกินกินให้อิ่มอ่ะแล้วก็อาหารไม่ต้องมีคุณภาพ เขาก็ตรวจสอบอยู่แล้วมีก็มีหน่วยงานมาตรวจสอบตลอดอยู่แล้วพอมีข่าวออกไปปุ๊บเนี่ยเขาก็มาตรวจสอบ ปปทปปช แต่สตงเนี่ยยังยังไม่ได้ตรวจสอบเพราะว่ามันอันนั้นคือก็ต้องตรวจหลักฐานก่อนว่าหลักฐานมันมันผิดปกติเขาถึงจะมาสอบไอ้อย่างนี้มันยังไม่มีหลักฐานอะไรต่างๆที่ผิดปกติเนี่ยเขาก็ยังไม่ตรวจสอบ
อันนี้เบิ้ลอันนี้เบิ้ลใช่ไหมเบิ้ล อิ่มไหมอิ่มไหม อิ่มเนาะได้เยอะเปล่า เยอะ
กับข้าวเขาเยอะไหมครับลูก
เยอะค่ะ
หรอ
ค่ะ
แล้วแล้วที่ว่ามันมีเพจเอาไปลงมาว่าให้กับข้าวน้อยอะไรเนี่ยจริงไหม
ไม่ ไม่จริงเด็ก แล้วแต่เด็กค่ะว่าใครจะเอาน้อยหรือว่าเอามาก
แต่ที่ว่าให้น้อยเด็กกินไม่พอเนี่ยนี่ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ไปเติมได้ ไปเติมได้
อ๋อถ้าใครไม่อิ่มก็สามารถไปเติมได้
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินข่าวไหมว่าเขาบอกอาหารกลางวันเนี่ยเป็นของเมียท่านนายกเราจริงไหม
อ๋อเคยได้ยินข่าวแต่ไม่จริงค่ะพวกหนูประมูลเองทำเองค่ะ
อ๋อพี่เป็นคนในชุมชนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ทำเอง
พอเรารู้ข่าวว่าเขาโจมตีอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูก็ตกใจอยู่ว่าเฮ้ยอะไรเราทำเองทำไมต้องไปถึงคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมซึ่งไม่เกี่ยวกับเมียนายกเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
คือเป็นคนในชุมชนสองเจ้าสลับกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อาหารถ้าเด็กไม่พอทำไงครับ
ไม่มีไม่พอเหลือด้วยค่ะทุกๆวัน
อ่า
เหลือด้วยค่ะ
ถ้าไม่อิ่มก็มาสามารถ
เบิ้ลได้ค่ะสองสามรอบเด็กทุกคนเบิ้ลได้ค่ะ
คือกินให้อิ่มเลย
ใช่ค่ะ
ปกตามปกติโดยอาหารเด็กนะคะ เราก็จัด เป็นเมนูให้อยู่แล้วนะคะ ที่ที่เป็นประเด็นข่าวอันนั้นนะคะ แล้วก็จะบอกว่าคือมันก็เป็นบางครั้งเท่านั้นที่เรามีการเปลี่ยนนะคะ เนื่องจากว่าแม่ครัวอาจจะหา วัตถุดิบไม่ได้ หรือวันนั้นราคาวัตถุดิบมันสูงเขาไม่สามารถทำให้เราได้นะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนก็จะมีการแจ้งกันนะคะ